ครับ มื้อนี้เอางัวมาเลี้ยง มาเห็นทุเรียนเอี่ย ทุเรียนพี่สาวนะครับ ของน้า สู้ชีวิตอีหลี มัน <laughs> มันตายยากนะครับ ทุเรียนนี่บ่แม่นว่าตายง่ายๆ ถ้าดินบ่เค็มนะครับ อันนี้แทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังครับนี่ เบิ่งโลด แตกยอดเสยอยู่พุ่น อยู่ในป่าป่าคักอีหลี เบิ่งโลดป่า ว่ามันงูสิตอดย่างเข้ามา <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับนี่ ปลูก แต่โดนแล้วครับได้เป็น เกือบปีเป็นปีแล้วมั้งผมว่า ต้นอยู่ข้างในก็ใบเขียวดีนะ บ่ได้มาเลยเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ด โอ้ยากไง บ่มาเอาออกให้มันเลยเนาะ อันนี้เป็นกล้วยหอมเด้อครับนี่ปลูกกล้วยหอม เดี๋ยวหาต้นทุเรียนก็บ่เห็นบัดอยู่ไสเนี่ยบุ นี่ นี่ต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ใหญ่เติบแล้ว โอ้สงสารมัน มันก็สู้ชีวิตคักพุ่น ยอดงามเลยครับยอดนี่ พุ่น ปุ๋ยแทบสิบ่ได้ใส่เบิ่งปาดใบ เฮ็ดออกดีๆนี่โอ้งามอยู่ผมว่าเฮ็ดออกดีๆ เบิ่งหญ้าโลดครับโอ้ หาทุเรียนก็บ่เห็นนี่เด้อต้นทุเรียนอยู่นี่เด้อ <laughs> ใส่เนี่ยเนาะเนาะพาพี่น้องเบิ่ง เที่ยงบ่ได้เฮ็ดมันก็บ่ตาย นี่ต้นหนึ่ง นี่ อันนี้ป่าทุเรียนนะครับนี่ป่าเขาเอิ้นป่าทุเรียน มีแต่ป่า หกคักต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง บางต้นก็มีแสแลนมุงนะครับบางต้นก็บ่มี ต้นนี้ เขียวอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่ได้พ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยังเลย อยู่ในป่าหดน้ำก็บ่ได้หด ว่านับนับเทื่อได้เด้อหดน้ำนี่ ปีหนึ่งนี่นับเทื่อได้ นี่ครับ มันก็สิเป็นใบจุดๆแหน่จักหน่อย ถ้าเฮ็ดดีๆก็น่าจะงามอยู่ครับเฮ็ดดีๆ มันดูแลมันจักหน่อยหดน้ำมันดูๆ ส่วน กล้วยสุกก็จนนกกินเน่าเบิดบ่ได้เข้ามาสวน นี่ครับต้นหนึ่ง นี่ เห็นบ่เลยเห็นบ่ทุเรียน ผมก็ว่ามันป่าทุเรียนนะครับ ป่าที่เป็นป่าหกๆนะครับบ่แม่นป่าป่าต้นทุเรียนเด้ <laughs> อีกต้นหนึ่ง ใบก็เขียวดีนะครับแต่ว่า มันมุ่งจักหน่อยคันมาสิมันต้องมาแต่ง แต่งพวกต้นกล้วยนี่ออกจักหน่อยครับ กล้วยก็ข้อหักข้อนั่นเบิดแล้วล่ะ อืมตัวนี้ก็งามเลยเขียวดีอยู่ เฮ็ดออกดีๆนี่ใส่ปุ๋ยใส่หยังจักหน่อย ฉีดยา รดน้ำ ตัวนี้ออกเหลืองๆจักหน่อยครับแต่ว่าก็แตกยอดอยู่ โอเคครับ ฝากกันไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ